ข่าวสั้น โรงเรียนบ้านทุ่งโพ รับการนิเทศติดตามความพร้อมเปิดภาคเรียนที่ 2 2568 วันที่ 11 พฤศจิกายน 2568 โรงเรียนบ้านทุ่งโพ ภายใต้การบริหารงานของนายสัญญาวัฒนาเนตร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งโพ พร้อมคณะครู ให้การต้อนรับคณะกรรมการการนิเทศ ติดตามความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2568 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 3 นำโดยนายวงนรินทร์แก้วฝ่าย ประธานศูนย์เครือข่ายสถานศึกษาโพนงามสามัคคี พร้อมด้วยนายบัญชาคิดโซดา รองประธานศูนย์เครือข่ายสถานศึกษาโพนงามสามัคคี นายแสงบุญเถาโคตรศรี คณะอนุกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 3 และนางจรัญญาสารสุข ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 3 และดรวีรศักดิ์สุวรรณไตร ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 3 ในการนี้คณะกรรมการได้เข้าเยี่ยมให้กำลังใจผู้บริหารและคณะครู ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และดำเนินการตามประเด็นตัวชี้วัดของการนิเทศติดตาม เพื่อส่งเสริมความพร้อมของสถานศึกษาก่อนเปิดภาคเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านทุ่งโพ ขอขอบคุณคณะกรรมการการนิเทศติดตามความพร้อม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 3 ทุกท่านมาณโอกาสนี้